สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ จากโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับ วันนี้นะครับแบงค์จะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับรถกระบะ Hilux Revo Z Edition คันนี้นะครับ เครื่องขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ที่มาพร้อมกับหลังคาอลูมิเนียมคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า หรือลูกค้าที่ต้องการนำรถคันนี้นะครับ ไปใช้งานเกี่ยวกับด้านโลจิสติกส์นะครับผม เดี๋ยวแบงค์จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าในรถมีอะไรกันบ้าง รถคันนี้นะครับติดตั้งตู้อลูมิเนียมนะครับขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบสี่เซนนะครับส่วนความสูงของตู้อลูมิเนียมนะครับอยู่ที่สองเมตรสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในด้านหลังกันนะครับผม ประตูนะครับสามารถเปิดได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ภายในนะครับจะมีความกว้างนะครับ มากขึ้นสามารถรองรับน้ำหนักที่มากได้นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายนะครับก็จะเปิดได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าโลจิสติกนะครับที่มีการบรรทุกหนักนะครับเรามีบริการเสริมช่วงล่างให้กับทางลูกค้านะครับลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางแบงค์ได้เลยนะครับแบงค์จะจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับพนักงานบริษัทนะครับที่ทำงานเกิน สาม ปี หรือลูกค้าที่มีรถเก่าอายุใช้งานเกิน สาม ปีนะครับผมสามารถใช้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับผมหากสนใจสามารถติดต่อได้ที่แบงค์นะครับเบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สาม หก หนึ่ง หก หก นะครับเซลล์อยู่ที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะครับกมสิบเก้าถนนเทพารักษ์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
This, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.